สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม ที่แบบทำอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยทำไป เนี่ย ให้แบบไปฆ่าไอ้พวกที่มันอยู่เนี่ยข้างบนตรงเนี้ย เนี่ยฮะ ปิดฆ่าไป แล้วดู ผมมีอันนี้ด้วย ขยับตาม พอผมขยับไปทางนี้มันก็มาทางนี้ตามดูดิ นี่มันขยับตามด้วยนะ
แม่
เนี่ยผม ทำใช้แอคอะ อยากทำหน้าต่างเอาไว้ก็ทำเนี่ย มาดูนะครับ
คุยกับใครอ่ะ ใครที่เหรอ
ที่บอกเลยผมไม่เล่น Roblox ก็เพราะผมเล่นแล้วมันคอมันจะเอียงไงเพราะมันต้องใช้แนวนอนฮะ แล้วคอมันจะเอียง เนี่ยอย่างเงี้ยครับ คอมันจะเอียงอะ ถ้ามันค้างๆก็ขออภัยด้วย เพราะมันเล่น2แอปไงเนี่ยคอมันจะเอียงเอียงอ่ะ มันจะเอียงแบบเนี้ย นะมันจะเอียง ผมเลยไม่ค่อยชอบ ดูนี่มีอะไรไหม มีเอฟเฟกต์ด้วย เดี๋ยวค่อย ใส่เสื้อผ้า
เดี๋ยวเสียนะ
เสียงฝนตกดังมาก ดีนะถ่ายตอนที่ฝนมันไม่ได้แบบตกแรง ถ้าฝนแรงอะแรงมากเลย
แอบมาที่ดู
ตายสองเลย เอ้าทำไมเราไม่ตาย headshot เย้ เย้ ดู ผมชอบสีน้ำเงินกับสีฟ้านะผมเลยเอาชุดกับสีน้ำเงินเป็นสีฟ้าอย่างเงี้ย ไม่ได้ปิดเน็ต ไม่ต้องปิดหรอก ก็โฆษณา ต้องปิดเน็ตเลยไหม ถ้าผมอยู่ในเกมก็บอกเลื่อนอ่ะมันจะไม่สามารถเลื่อนได้นะ ตั้นขอปิดเน็ตได้ไหม
อย่า
ปิดเน็ตไม่ได้หรอ โอเคไม่ปิดก็ไม่ปิด ตั้นนี่ อ๋อเข้าใหม่แล้วก็ไม่น่าจะมีโฆษณาหรือเปล่า โฆษณาอย่ามาดิ โอ้ แล้วมันจะค้างอย่างนี้ มันก็อ่านมา2 นาทีแล้ว ว่าค้างจริงๆแหละ ว่าค้างจริงๆละครับ
ตาเป็นมะเร็งได้
ไม่ สงสัยน่าจะรีบออกแล้วรีบเข้าเกมใหม่
ปิดไฟแล้ว
เดี๋ยวลองดู
ห้ามเล่นโทรศัพท์ ห้ามเปิดโทรศัพท์มือถือหลังปิดไฟ
ขอลดเสียงนะ
ไม่ยังเปิดเลย
เออ
โอเคขอลดเสียงแล้วกัน
ตาเป็นมะเร็งเนี่ย แพทย์เขาวินิจฉัยไว้
มันช้าจังเนี่ย ช้าโคตร โคตร อ๋อเนี่ยมาละ ไอคนนั้นมีโล่ โอ้ยแหลก ไอตัวนี้ทำอะไรได้ เก็บกุญแจ ยืดไปเก็บกุญแจก็ เฮดช็อต เห็นเราไหม ปั๊บไป โอ้ยแหลก มันแหลกมากเลยแล้วแบบตัวละครมันชอบหลับตามากเลย เป็นอะไรไม่รู้นะมันชอบหลับตา แบบพอกระพริบตามันจะหลับอ่ะ เฮดช็อต ค้างโคตร เฮดช็อต เกมค่อนข้างโหลดช้ามาก ไปบอส บอสโหดไหม ไม่โหดหรอกบอส บอสโหดโอ้ย เอาบอสไปไหนอะ ค้างมากเลยอุ้ย โอ้ค้าง มันค้างอ่ะ มันค้างมาเลยนี่ <laughs> ทำไมมันค้างจัด ขออนุญาตออกเข้าไป ค้างจัดจัด รีบเข้า เอ้า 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 ค้าง ต้องเข้าเกมใหม่ใช่ไหมนี่ เอ้า มานี่อีก เดี๋ยว ว่าต้องเข้าเกมใหม่อีกว่า อ๋อไม่ต้องเข้าเกมใหม่ งั้น ขอเล่นแค่นี้ก็พอ โฆษณาเยอะ มันเสียเวลา พอโฆษณาเยอะมันเสียเวลานะครับ
แต่ดูดิโคตรสูงอ่ะ
งั้นเดี๋ยวผมไป
โหสูงกว่านี้
เล่นอันนั้นเลย ผมไม่รู้นะงั้นขอไปดูยูทูบสักหน่อย
โอ้ก็ไม่
วิดีโอมันจะได้ดิ ฝนมันตกแล้วแบบเน็ตมันค้าง
มันแค่ได้ถึงไม่ไปถึง
ค้างจัด ไปดูมีมกันส่องมีมหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวไปดูช่องผมก่อน เน็ตค้างโคตรโอเค ครับ นี่ช่องผมมีผู้ติดตาม3คนนะ วิดีโอ3รายการ โอ้ นี่ผมก็เล่นแบบคิงกับ โอ้ย กับ เอาหัดเพื่อนมาเล่นนะ งั้นผมก็ฟาร์มให้เพื่อนไปนี่นะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเอานี้ออกก่อน พิมพ์ผิดจะเป็นยังไงถ้าผมเล่นแนวแมปแนวฟาร์มตัวละครแล้วกับ แมปฟาร์มตัวละคร กับแมปหัวชักโครก ซึ่งมันเป็นอะไรไม่รู้นะ ไออันเนี้ย มันจะเป็นหน้าจออย่างนี้อะครับ ดูดิ จะเป็นหน้าจอแบบอย่างนี้อ่ะมันเป็นหน้าจอแนวนอนอ่ะ มันเป็นอะไรไม่รู้นะ แต่ในคลิปวิดีโอแรกตอนที่ผมเอาหัดเพื่อนมาเล่นทำไมมันแบบหน้าจอมันก็แบบเหมือน จะเหมือนปกติอ่ะ ที่กินเหลือ ไปหาที่ของร่างกาย ถ้าผมเล่น Roblox แบบมันจะเอียงอย่างเงี้ย เพราะ Roblox มันแนวนอนใช่ไหมมันจะแบบเอียงอย่างเงี้ย มันดูแบบไม่ดีอ่ะ โอ้ มาดู What อ๋อตัวนี้ นี่แบบนี้ ขอไอ้นี่หน่อย เดี๋ยวผมจะ มาดูมีมกัน มีมตลก เอานะ มีมตลก คน ใจเกเร คลิปงูตอนสมปอง เนี่ยงูของจริง งู กับ เมืองโฮยโอวิธีเดินในเมืองโฮยโอ อันวันนี้ไม่มีอะไรทำ มาดู YouTube แต่ไม่ได้ดูทำอะไรเจ้าน้องหมาน้อย ไม่น่าทำหรอกมั้ง พวกเจ๊ตายเองอะ ว่า ผมจะบอกไงผมไม่มีคลิป TikTok หรอกเพราะว่าผมไม่ได้เล่น ผมรักรูปวาดรูปครับ มันก็ภูเขา ต้นไม้ดีๆคนนี้วาดรูปสวยฮะ อยากกินครัวซอง
ฉันเลยเดินที่ ร้านขาย ครัวซอง จากนั้นฉันก็ซื้อ
ใครๆก็รู้
ครัวซองและฉัน
ต้องต่อแถวซื้อ โอ้โหตัวเล็กแบกของโคตรเยอะ ของเยอะจริงเลยตัวเล็กอะ แบกของเยอะจังเจ้าตัวเล็ก
เดินกลับบ้าน พร้อมกับครัวซอง
มันซื้อครัวซองหรืออะไรมานั่นน่ะ ไม่ครัวซองมันเยอะจัง
จาก นั้นฉันก็กิน เจ้าครัวซอง คือว่า
เสียงมันเถื่อนๆอ๋อรู้ละ
ตัวละครในอนิเมะที่
เถื่อนครัวเถื่อน ไปดูกัน ผมไม่ค่อยอยากเปิดดังสักเท่าไหร่ โอ้โห ครัวเถื่อน ครัว เถื่อน ครัวเถื่อน คอล่ออ้วครัว ครัวเถื่อน บอกเลย โอ้โหน่าใจนี่มั้ง ดูหน้านี้ก็ เอาเปิดดังนิดเดียวกัน เสียง มัน โปรตีปีศาจ ไม่รู้จักนะโลกไปดูกัน มันจะเป็นยังไง โอ้โหดูแบบนี้นะ ดูกันนะ ถ้าอยากดูเองไปพิมพ์เลยโคตรตลก
มีถั่วไหม ถั่วพ่อมึงสิ เดี๋ยวเลี้ยงข้าว แดกฟรีต้องรีบแล้ว
ตลกอะ
อ้าวชิบหาย แม่แตดหมู อันทา กระเจียวตุน ใบกัญชา เนื้อหมูไงสัตว์ ไข่ ผงซักฟอก
มาดูกัน
เนย อสุจิ
คืออะไร ใครกินได้นี่ผมยกนิ้วโป้เลยครับถ้าใครกินได้
กูไปนั่งสมาธิมาเมื่อวาน ทำอะไรต้องใจเย็นแต่มันทำยังไงวะกูทำไม่เป็น มองไปไหน
<laughs> โอ้โห เขาไม่พังเหรอ
จุบหนอพองหนอ ต่อไปนี้คือการหั่นหมูแบบชาวล็อก
เสียงฝนตกโคตรดัง
เอาใส่จานแล้วค่อยๆ
มันไปทำอาหารที่บ้านใครอ่ะบ้านนั้นอ่ะระเบิด
สงสัยมันอาจจะไป
ไปปรุงเข้าใจ
ฮ่าฮ่า
ทำอาหารที่บ้านเพื่อนแล้วเพื่อนบอกว่าโอ๊ยตกพังมึงได้เพื่อนเว้น
ไหม ระหว่างที่เรารอก็อย่ามัวแต่เสียเวลา ตอกไข่ไงไอ้สัส
อ๋อเอออ๋ออ๋อ
เทลงไป
อ๋อ โอเคผมขอดูแค่นี้แหละ
แล้วขยี้
ดูแค่นี้
แต่หนูขึ้นมาแป๊บเดียวก็ถึง100เลย
ที่เหลือ ที่เหลือก็ไปดูกันเองนะ ไอ้นี่มันเยอะเด็กอย่าดูเถอะ งั้นมาดูแบบนี้กัน
วันนี้จะทำคุกกี้ค้างค่าเช่าบ้านมา8 เดือนมันทำเป็นกูค้างมา8
แบบนี้ได้เหรอ
ปีใส่เนยลงไปเป็นอันดับแรกตามด้วยน้ำตาลแล้วก็คลึงมันด้วยขาหน้ากูนี่แหละต่อยมันลงไปเหมือนคิดว่ามันเป็นหน้าของเจ้าของบ้านหนังหน้าเลือดแป้งเหลือจากเล่นสงกรานต์นี่น่าจะใช้ได้นวดใส่เกลืออย่างดี
เป็นยังไง ช่องนี้สนุกดี
เงินหามาได้ทุกบาททุกสตางค์นี่หมดไปกับการทำรายการงี่เง่าปัญญาอ่อนมีแต่รายจ่ายเรตติ้งรายการมันก็ดีขึ้นทุกวันแต่ทำไมกูจนลงเรื่อยๆวะเนี่ยฮะ
โอ้โห โอ้โห คือโจรงงเรื่อยๆ
เซ็งจริงๆเลยมีเพื่อนแต่ละคนก็มีแต่เพื่อนกินมานี่เลยเอาหน้ามึงนี่แหละนวดเลยเป็นไงอะเพิ่มแบคทีเรียเข้าไป
เฮ้ยมันจะอย่างนั้น
เอา นี่นะ
ว้าว
อร่อยแน่
อร่อยมาก
เจ๊หน้าเลือด น่ากินคุกกี้แบคทีเรีย
แบคทีเรีย
สะใจ
เต็มฮะ
5 minutes later.
วันนี้จะทำคุกกี้ค้างค่าเช่าบ้าน
คุกกี้นั่นมันไม่ใช่คุกกี้ เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์ มานี้ รถล้มไหม อ๋อ โชคดีรถไม่ล้ม
นี่จานสุดท้ายของกู
ไปดูคลิป
อร่อย
ต้นฉบับกัน ดูคลิปต้นฉบับ
นี่จานสุดท้ายของกู อร่อยจริงๆเลย โอ้แซ่บครับ
เขาก็ไปไว้ไหน อร่อยไหม
แดกเข้าไปอย่าหยุด ถ้าจะให้วิจารณ์ตรงๆเนี่ยผมว่าเหมือนแดกขี้เลยกูเสียเวลาทั้งวันเพื่อทำอาหารสุดยอดเพื่อให้มึงแดกนี่นะมาพูดอย่างนี้ได้ไงไหนพูดใหม่สิอร่อยไหม
ไปกินเถอะเดี๋ยวได้ขี้
มันเป็นซุปไส้กรอกที่อร่อยที่สุดในโลกเลยงั้นเหรอ นี่เลยตอแหล
โว้เสียงดัง
นี่จานสุดท้ายของกู
อร่อย ไส้อั่ว
อร่อยไหมล่ะเพื่อนขี้มือเพื่อน
อร่อยจริงๆเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า ผมลองไปทำคลิปแบบนี้มา เอ้ยไม่ใช่ดิไอคลิปแบบที่แบบมันคล้ายๆอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่นะไอที่แบบ เป็น ไอนี่อ่ะ แบบเลื่อนๆอ่ะ อะไรอย่างเงี้ยเหมือน TikTok อ่ะ แต่ผมไม่ได้เล่นหรอก โอเคครับ ขอจบคลิป
เพียงเท่านี้
นี่ครับช่องเพื่อนผม พิมพ์มาด้วยนะ
กดไลค์กดติดตามด้วย
นี่ฮะช่องเพื่อนผม
ใช่
นี่ไงเก็บสิ่ง นี่ฮะ รูปเซสื่อ ใช่เหรอ นี่ฮะ ผู้ติดตาม1คน ติดตามช่องเพื่อนผมด้วย แล้วก็คลิป แล้วเดี๋ยว นี่ไง อันนี้ คืออะไร
โย่และนี่คือเสียงจากเด็กวัด แข็งแรงเหมือนกับพี่เอาเหล็กงัด พูดเบาๆแต่ไกลไปเสร็จพี่ตั้งใจ กว่าจะพี่วิ่งมาก่อนแต่เวลาสิ่งต้องวิ่งมาบอก ก่อนจะวิ่งก็ต้องวิ่งมาก่อน ถ้าพี่ยังไม่สิ้นพี่ต้องดิ้นไป
ว้าว
โย่และนี่เด็ก
ไอ้นี่ช่องอย่างเท่อะ อะไรนะไอ้แบบ เป็น รูปเซสื่อโคตรเท่อะ แต่ไม่มีพื้นหลังเนี่ย อะไรเนี่ย โอเคครับ โอเคขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วก็ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วย แล้วก็ กดไลค์กดติดตามด้วย บายครับ